จริงๆเรื่องบางเรื่องเนี่ย อะไรที่ง่ายมักจะใช่ คุณเคยพยายามอะไรป่ะ พยายามพยายามแล้วไปยึดติดกับมันอะ พยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะ แต่พอแบบทำอะไรนิดเดียวอ่ะมันได้เฉยเลยอะ มันได้เฉยเลยอะ ทุกคนปล่อยใจเบาๆอะ ถ้าสิ่งนั้นมันใช่ ตัวคุณเวลาคุณเกิดมา ทุกคนจะมีพรสวรรค์ศักยภาพติดตัวมา แต่วันนี้ที่เราแบบมันเปลี่ยนตัวเราจนเราเชื่อว่ามันจริงแสนจริงว่าเราทำนี่ไม่ได้ เราเป็นคนนั้นไม่ได้ เราไม่ดีพอ เราไม่เป็นส่วนหนึ่ง เราไม่โอเค เราไม่เก่ง เป็นความเชื่อที่ผิดหมดเลยค่ะ เป็นความเชื่อที่คุณแบบเชฟตัวเองว่าไอ้สิ่งที่คุณรู้อ่ะมันจริงอ่ะ เพราะว่าคุณก็แอบสะกดจิตตัวเองเหมือนกัน เพราะเราไม่อยากให้ใจเราเจ็บปวด อุ๊ย ฉันทำไม่ได้หรอ เออ ไม่ได้ห่วยหรอก แต่อาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ใช่แค่คนคนนั้นเท่านั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนคนนั้น คุณอาจจะไม่เข้าใจตัวเอง คุณอาจจะยังแค่ไม่รู้จักตัวเองเท่านั้น หรือจากจะเกิดจากประสบการณ์บางอย่างที่คุณเจ็บปวด อาจจะบางคนทำธุรกิจแล้วเจ๊ง แล้วก็มาหาครูแล้วก็บอกว่าทำธุรกิจแล้วเจ๊ง เจ็บมาก คงไม่อยากจะทำอะไรอีกแล้ว นั่นก็ไม่ใช่ความจริงค่ะ แต่วันนี้เราต้องมาไฟเอาว่าแล้วจริงๆอ่ะคุณเป็นใคร แล้วควรอยู่ตรงไหน อยู่ให้ถูกที่